ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน นะครับ มื้อนี้นะครับ ก็สิเอา อ่าอันนี้มาให้เบิ่งก่อน นะ เป็น โอ้ยบ่ค่อยออกปานใดเนาะปากกาก็ได้ น้อยพิเศษคือเก่าล่ะ เดี๋ยวเอาสีแดงดอกสั่น เป็นน้อยพิเศษเด้อ ที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นฮานอยพิเศษของวันที่สิบเอ็ด เอ่อ ใช่ล่ะ นะครับ ไอ้ฮานอยนี่สิบ่ได้เฮ็ดหลายนะบ่ได้บ่ได้คุยหลาย หลักสิบนะครับ สิบบนสิบล่างนั่นล่ะ นะครับมื้อนี้มันสิได้ หก เจ็ด แปด เก้าศูนย์อ่ะโอเค ผู้ละคนก็คือว่าหลายแท้ว่าซั่นครับ ถ้าผู้เพิ่นเคย เบิ่งเคยติดตามมันก็สิฮู้อยู่นะครับ ว่ามัน มันหลักสิบมันเป็นจังไดมันเข้าบ่หรือว่ามันเป็นจังได นะครับ เดี๋ยว บ่คนเห็นกันเนาะ อืมเอาแบบนี้ดีกว่า เอ่อมันเป็นมั่วๆจะได้ดอก <coughs> หลักสิบนะครับบัดนี้ตัวเด่นเด้เด่นนี่แหละครับสำคัญ ตัวเด่นนี่นะครับยังบ่ผิดจักเทื่อนะครับ เด่นมื้อนี้มาชนกับหลักสิบพอดีเลยนะครับอันนี้ตัวเด่นเด้อ เด่นนี่ เจ็ด แปดเก้านะครับเป็นตัวเด่นเลยแล้วก็มาชนกับหลักสิบพอดีนะครับเจ็ดแปดเก้า นะครับ ให้ตัวจับไปอีกนะครับ ตัวจับก็คือสี่ ห้าแล้วก็หกนะครับ วันนี้ให้กลับนะนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้บ่ได้กลับนะครับ จับมันก็บ่ยากแล้ว อืม เขาก็เอาอันนี้เลย เอา เจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดหกนะครับ แปดสี่แปดห้าแปดหก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ ของฮานอยเมื่อนี้ กลับแล้วเนี่ยเด้อ เมื่อวานบ่ได้กลับนะครับตับแตกเลขเด่นก็เข้าหลักสิบก็เข้า สิบบนมันออกหาหนึ่งบ่ นะครับเลขเด่นให้ สองสามสี่ออกสี่หกไปสี่นะ แต่มันนี่จับ รัดกลุ่มก็เก้านะ นะครับ บนล่างนะครับ ตัวนี้ จะจะออกบนออกล่างนะ ถ้าผู้ใดมีสูตรดีๆก็เอาไปจับเบิ่งว่ามีตัวชนกันบ่นะครับ เพราะว่ามันสิเด่นบนล่างนะตัวนี้ กลับน้ำนะครับสมมติว่าเดี๋ยวเก้า เก้า สอง สิบแปดก็สิเป็นสิบแปดตัวนะครับไปกลับ เจ็ดสี่กับสี่เจ็ดบ่เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดหก หกเจ็ดสินะแปดสี่ สี่แปด แปดห้า ห้าแปด แปดหก หกแปดยังก็ว่าไปนะครับ โอ้ทุดหน่อยก็เลือกเอาแล้วจะดวงเด้บาทนี้ <laughs> นะครับ เป็นฮานอยพิเศษของวันที่สิบเอ็ดเด้อ จากน้อยธรรมดาออกหยังจากน้อยน้อยพิเศษออกหยังไอ้ไอ้น้อย วี ไอ พี นะจากออกหยังได้ผมก็บ่ได้เบิ่งผมก็เฮ็ดแต่ ฮานอยพิเศษนะครับรอออกก่อนหมู่เลยนะออก สิบเจ็ด นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ เลขล่าง เลขล่างนี่มันสิออกอ่า สิบเจ็ดจุดสิบห้านะครับ เรา เลขบนนี่สิออก อ่า สิบเจ็ด จุดสามศูนย์นะครับ เลขบนอ่าเลขล่างสิออก สิบเจ็ดจุดสิบห้า เลขล่างสิออก สิบเจ็ดจุดสามศูนย์นะครับ ตามนี้นะครับ หรือว่าบ่มักเอาตามที่ผมจับบ่มักตัวอื่นบ่ นะครับ หก เจ็ด แปด เก้าผมก็เลยเอาเจ็ด เจ็ด แปด เก้านะครับมาเป็นหลักเด่นหลักสิบเลย หกนี่เอามาไว้เป็นหลักหน่วยหรือว่าที่พี่น้องต้องกลับน้ำนะเจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก หก เจ็ด ไปสี่นะห้า เจ็ด สี่ เจ็ดไปสี่นะนะครับ แล้วแต่ผู้มักนะครับลองเบิ่งว่ามันสิมาบ่มื้อนี้ จับจับรัดกลุ่มให้เก่าๆนะครับ <laughs> ก็มีเปลี่ยนแปลงบางไอ บางสูตรนะครับเอามาเสริมมาเพิ่ม นะครับ แต่ส่วนตัวผม ผมสิเน้นไปเลขหกเด้อ กลับน้ำนะครับ หกเจ็ดเจ็ดหกแปดหกหกแปดนี่นะเก้าหกหกเก้านะครับ หรือว่าที่ซื้อเบิดนี้ก็ได้หรือว่าขั้นผูทุนหน่อยก็เอานี่ละเจ็ดหกหกเจ็ดแปดหกหกแปดหกเก้าเก้าหกนี่ก็พอนะครับบนล่าง กลับน้ำเด้อเป็นหกตัวหนึ่ง กลับบนเท่ากับ สามก็จะเป็นหกตัวนะครับถ้าซื้อบนซื้อล่างก็เป็นสิบสองตัวนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้เนาะบ่ต้องยาว นะครับ บัดนี้คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวสิเดินหน้า เดินหน้าไปเลขใหญ่ให้เราเด้ สิไปวิเคราะห์เลขใหญ่ก่อนวิเคราะห์ยาวๆวิเคราะห์ดีๆก่อนบัดนี้ <laughs> นะครับ ผู้ว่าผู้บ่มีหม่องซื้อเพิ่นก็บ่ได้มักดอกว่าเลขห้าน้องห้าน้อยนี่ก็ได้ นะครับ <coughs> นี่เด้อเลขเด่นบ่เคยหลุดนะครับ เจ็ดแปดเก้านี่ ว่านี่ให้อ่าหยังก็ สี่ห้าหกบ่ นะครับ เลขเด่นหลายงวดอยู่นะครับบ่เคยหลุดมื้อนี้ก็ได้เจ็ดแปดเก้านะครับเบิ่งมันสิมีบ่ ซึ่งเจ็ดแปดเก้าก็ไปตรงกับหลักสิบ นะครับ เราอันนี้เป็นตัวจับอีกตัวหนึ่งสี่ห้าหกนะครับ เด่นของมันนะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าว่ายังไงไปอืม กระจับออกมาที่เป็นทรงนี้นะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็พอเอาสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ